พี่ครับผมเรียนจบนิติมาแต่อยากทำงานพวก เอ็น จี โอ ด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยผมจะเริ่มไงดีครับคำถามของน้องใจบุญเนี่ยดีมากนะครับ ขั้นแรกเนี่ยน้องต้องไปฝึกภาษาให้ได้ในระดับใกล้เคียงเจ้าของภาษานะครับ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะครับทั้งฟังพูดอ่านเขียนเลยครับเพราะตำแหน่งงานไม่ว่าจะเป็นพนักงานชั่วคราวเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำที่นิวยอร์กนะครับประเทศอเมริกา หรือกรุงเจนีวานะครับที่สวิตเซอร์แลนด์ หมายความว่าถ้าน้องอ่อนภาษาอังกฤษเนี่ยความฝันของน้องเนี่ยจบเลยนะครับและน้องอาจจะต้องเรียนโทด้านกฎหมายในประเทศอเมริกาด้วยครับ เพราะตำแหน่งงานส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในอเมริกานะครับ และสุดท้ายเพียขอให้น้องใจบุญเนี่ยทำตามความฝันได้สำเร็จนะครับ อยากทำงานด้าน เอ็น จี โอ ด้านมนุษย์